สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาสู่ช่องวสันต์พรรษานะครับ วันนี้คุณพ่อมาฉายเดี่ยว รอลูกสาวแล้วจะมารีวิวอย่างอื่นต่อนะครับ วันนี้คุณพ่อขออนุญาตพรรษาทำการ decanter นะครับ เอาไวน์มา decant นะครับ ให้มันหายใจ อันนี้นะครับก็จะเป็นไวน์อะไรเอ่ย ชาโตเดอเซอร์อะไรสักอย่างนะ แต่เป็นไวน์ bordeaux นะครับ ไวน์ bordeaux เนี่ยมันจะเป็นแบบไวน์ที่ค่อนข้าง full body ถ้าเรา decant เนี่ยทำให้หายใจรสชาติมันน่าจะออกมาดีขึ้นนะครับ ก็จะมาอธิบายการ decant เบื้องต้นนะครับ เราก็จะเปิดไวน์นะครับ ใส่ตัว decanter เสร็จปุ๊บแล้วก็กรอกกลับ เพื่อให้รสชาติมันดีขึ้นนะครับ เราก็จะทำเปิดทิ้งไว้สักปกติชั่วโมง สองชั่วโมง อันนี้อาจจะได้สักครึ่งชั่วโมงนะครับ วันนี้ผมนะครับก็เลยจะมาทำเตรียมไว้ก่อนเลยสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรเลยครับ ก็คือเปิดตามปกติคราวนี้เดี๋ยวเราอาจจะมาลุ้นกันว่าขั้นตอนทำยังไงนะครับ ตอนแรกเราก็เปิดไวน์ก่อนแล้วก็ใส่ตัว decant ไม่รู้ว่า body หรือว่ากลิ่นอะไรเงี้ยครับ การที่มันคายตัวออกมาออกซิเดชันกับอากาศแล้ว แทนนินมันจะนุ่มดีขึ้นหรือเปล่า กลิ่นมันจะออกมาดีขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ตอนแรกครับ เปิดไวน์ก่อนครับ จริงๆไวน์ตัวนี้ชอบมากเลยครับ เป็นรูปหัวใจ ตั้งใจมากินไว้ในกินในโอกาสพิเศษนะ ซื้อที่ญี่ปุ่นที่ไทยไม่มีครับ ราคาไม่แพงนะครับ ใครที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ จริงๆอ่ะ เลือกร้านไว้ก่อนได้เลย เป็นไวน์ที่แบบว่าเออเราตั้งใจดูสามารถดูไวน์ตามแบบออนไลน์ก็ได้นะครับ ตามร้านนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆที่เรากำลังจะไปเที่ยว เราเลือกทำการบ้านไว้ก่อนได้ หรือบางคนนะครับ ดู cellar ไว้เลย ออนไลน์แล้วก็สามารถส่ง ส่งไปรอเราได้ที่โรงแรมหรือที่บ้านได้เลยเพื่อเป็นการประหยัดนะครับ จริงๆผมอ่ะก็ซื้อไวน์กลับมาพอสมควรเหมือนกันนะครับ เป็นพวกอะไรอ่ะ เบอร์กันดี้ Premier Grand Cru อะไรเงี้ยก็ซื้อมาเหมือนกันครับ แต่ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าเออราคาไม่แพง ยังไงก็น่าจะถูกกว่าเมืองไทยอยู่ละ กระเป๋ามันเหลือก็เลยซื้อกลับมานะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเปิดตามปกติเลยนะครับ จริงๆที่เปิดมีหลายแบบเนาะ แต่นี่ไวน์ใหม่ ก็ใช้ที่เปิดเป็นแบบใหม่ก็ได้ครับ เจาะไปที่ตรงกลาง เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เจาะไปที่ตรงกลาง แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยครับ เทคนิคก็คือ เมื่อก่อนก็ค่อนข้างไม่มั่นใจ เดี๋ยวนี้ก็คือมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วครับ เมื่อก่อนมันขาดบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ให้ดีที่สุดนะครับ เราพยายามขันไปจนให้มันให้มันสุดอ่ะ มันจะทำให้ก๊อกไม่ขาดง่ายนะครับ โดยเฉพาะไวน์ปีใหม่ๆเนี่ย ตัวนี้เป็นไวน์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก๊อกนี่ยังค่อนข้างดีนะครับ ที่เปิดมีหลายแบบเนาะ แล้วแต่คนจะถนัด เนี่ย ผมก็เปิดอย่างเงี้ยครับ เปิดปกติ อันนี้คือเปิดออกมาค่อนข้าง จริงๆค่อนข้างง่ายนะครับ กลิ่น กลิ่นดูน่า น่า น่าจะหวานนะครับ ขั้นตอนไม่มีอะไรเลย จริงๆคือเปิดรอครับ เวลาเราเปิดรอเราจะเห็นว่าพื้นที่ไวน์นะ อันนี้ที่เห็นนะครับ ก็คือขอบไวน์อยู่ตรงนี้ พื้นที่สัมผัสอากาศมันก็คือพื้นที่หน้าตัดอยู่แค่นี้ครับ โอกาสเปิดทิ้งไว้ในขวดเนี่ย มันก็คือจะค่อนข้างช้าที่มันรอออกซิไดซ์นะครับ ขั้นตอนก็คือเตรียมความพร้อมก่อนกิน เราก็ จะเทใส่ decant ที่เราตั้งใจไว้นะครับ อ่า ตอนแรกจะมีตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นตัวรินกันหก ผมว่าใช้งานได้ดีครับ ตัดไวน์ได้ค่อนข้าง เวลารินออกไปเนี่ย ตัดไวน์ออกมาดี แล้วก็ ไม่ค่อยหกครับ แล้วก็ไม่เลอะ ไม่เลอะเปื้อนขวดนะครับ นี่นะครับ จริงๆอันนี้มี มีใน Shopee อยู่เหมือนกัน ใส่แล้วก็ดูคล้ายๆเหมือนมีอาชีพนะ แต่จริงๆก็ เป็นเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนครับก็คือรินไปเลย ให้มันได้สัมผัสอากาศนะครับ สีสวยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นไวน์ bordeaux นะครับ body มันน่าจะ ค่อนข้างเข้มครับ หอมอยู่นะครับ จริงๆน้ำลายไหลเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ จริงๆอันนี้ไซส์ decant นะครับ อันนี้เป็นของ Riedel นะ ขนาดหนึ่งขวดครับ สีสวยมากเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวคอยดูเวลาตัดไวน์นะครับ เวลาไวน์มันอยู่ที่ขวดอ่ะ มันจะไม่เลอะขวดเลยครับ เห็นไหมครับ ตัดออกมาเลย ไอ้จริงๆอุปกรณ์ตัวนี้ดีมากเลย ผมชอบมากเลย เวลากินก็ไม่เลอะขวด แล้วก็ดูสวยด้วยครับ เนี่ยครับ เราก็คนไปเรื่อยๆ ให้แบบรู้สึกว่าไวน์มันได้สัมผัสอากาศเยอะ เนี่ยครับ ถ้าเทียบกันเนาะ อันเนี้ยถ้าไวน์อยู่ตรงเนี้ย พื้นที่รับอากาศมันก็จะอยู่แค่ตรงนี้ อยู่แค่วงกลมประมาณนี้เนาะ แต่อันเนี้ยพื้นที่หน้าต่างมันจะค่อนข้างเยอะ ทำให้ไวน์เนี่ย อ่า ได้รับอากาศค่อนข้างดี อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคคร่าวๆนะครับ ที่จริงๆ คือเพิ่งเคยมาใช้ลองดูเลยครับ คิดว่าน่าจะดีมากเลยครับ โดยภาพรวมนะครับ ก็คือ จริงๆเราก็คือวนไปสักพักหนึ่งอะครับ พอ พอไวน์ได้สัมผัสอากาศเยอะแล้วเนี่ย จริงๆผมก็ต้องการแค่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ จะกรอกกลับเข้าไปในที่ ตัวขวดเหมือนเดิมนะครับ เพื่อ รอรับประทานต่อเนาะ จริงๆมีกลวยเตรียมไว้ด้วย ไม่รู้จะจะได้ใช้หรือเปล่านะครับ แต่รู้สึกว่า น่าจะ น่าจะทำแค่นี้น่าจะพอนะครับ เพื่อเราเตรียมต่อไป โอเคครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ คือ รินไวน์กลับ เพราะว่าเมื่อเวลา decant แล้วเนี่ยได้รับอากาศหนึ่งรอบนะครับ วนในนี้หนึ่งรอบเนี่ยน่าจะดีขึ้น คราวนี้ก็คือรินกลับละ อาจจะต้อง ยากขึ้นมาหน่อย ไม่รู้จะทำได้ดีหรือเปล่านะครับ ก็จะค่อนข้างนิ่งๆหน่อย หายใจลำบากหน่อยครับ ค่อยๆรินจริงๆก็คือสั่นมากเลยครับเนี่ย แต่จริงๆ decant อันนี้ค่อนข้างดีนะครับ ปากค่อนข้างคม รินไปแบบสบายๆ แล้วมันก็คือเหมือน decant ได้รอบหนึ่ง พอมันอยู่ในขวดเสร็จปุ๊บอะครับ เราก็เอากลับไปกินต่อได้แล้วครับ พกไปกินที่ร้านด้วยแพ็กเกจที่เป็นของขวดแบบนี้ครับ น่าจะดี อันนี้ก็คือเป็นการเตรียมไวน์นะครับ เตรียมไว้ก่อน ก่อนดื่มสัก ผมว่าคิดว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงน่าจะโอเคครับ แล้วก็แช่เย็นไว้ จริงๆก็ไม่แนะนำให้กินที่อุณหภูมิเย็นจัดนะครับ เพราะเย็นเกินไปน่าจะ น่าจะไม่ดี เพราะเย็นไปมันจะเสียรสชาติไวน์ไปเยอะอะครับ ถ้าเรากินแบบ ตามแบบอุณหภูมิของห้องอะ จริงๆผมชอบ ชอบที่สุดนะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณสิบกว่าองศาเนี่ยครับ เพราะว่า body ไวน์มันจะชัดเจนขึ้น แล้วก็ ไม่เย็นเกินไป ถ้าเย็นเกินไปเราจะสัมผัสรสไวน์ได้น้อยอะครับ อันนี้ก็มือเริ่มสั่นแล้วครับเนี่ย สุดท้ายก็น่าจะต้องทำแบบเดิม <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะเสียน ตอนแรกคิดว่าจะเซียนนะครับ ตอนนี้ไม่เซียนแล้วครับ ก็ต้องเทตามวิธีการเดิม เทจนมันจะหมดอยู่แล้วครับ จนไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจว่าจะเทได้ ตอนนี้ก็คือค่อยๆรินไปแหละครับ ให้ไวน์จนครบ ครบหมดแล้วก็น่าจะใช้งานได้นะครับ อ่า อันนี้ก็คือ ไวน์อะครับ เราพร้อมกินในตอนเย็นนี้ละ อาจจะรอเวลาอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ คิดว่าไวน์น่าจะรสชาติดีขึ้นนะครับ คือการ decant น่ะ เราก็จะ decant เฉพาะตัวที่มันเป็นแบบ อะไรอะ ไวน์ bordeaux หรือไวน์ที่ full body นะครับ จะเริ่มดีขึ้น จะทำให้ไวน์เนี่ยเริ่มหายใจแล้วก็พร้อมดื่มมากขึ้นนะครับ ก็คือมีแค่นี้นะครับ อุปกรณ์สองอย่าง ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับพ่อปอขอลาไปก่อนนะครับ เป็นเรื่องการ decant ไวน์บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามคลิปอื่นๆที่เกี่ยวกับพ่อและลูกในช่อง wasanphansa ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เอาลืม สุดท้ายครับ เราก็สามารถปิดจ็อกเปียปิดจุกก๊อกได้เลยครับ เตรียมไปกินที่ร้านต่อไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนรอบที่สอง บ๊ายบายครับ